そろそろ取りに行こうか。One piece bountyrush。
เอาแล้วผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi RedCard นะผมก็มาอยู่ตัวละคร Shanks ขาวนะผมหรือแชงค์คามุสลินั่นเองนะผมใน meta ปู่กราฟนั่นเองนะฮะก็บอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้คือแพ้ทางปู่กราฟแบบหนักโคตรเลยนะผมถ้าเกิดว่าเราต้องไปสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะผมบอกเลยว่าเราเสียเปรียบเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะผมโอกาสชนะเนี่ยน้อยมากๆนะฮะแต่ว่าถ้ามีจังหวะแต่ว่าเขาไม่มีก่อนเนี่ยเราสามารถเนียนเปิดได้เลยนะผมแต่เขาดัน dodge ได้ยังไงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคามุสลิดันมีเกาะเพราะทำเพื่อนเราล้มเหมือนเคาะไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็หนีออกมาเลยฮะคือถ้า skill หมดเราน่าจะสู้ไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่นะผมชี้มาก่อนแล้วกันนะผมโอ้โหแล้วมาสองตัวด้วยต้อง perfect dodge ให้ติดโอ้โหไม่ติดแล้วโดนเขาสวนมาเลยโอ้โหชิบเป่งละต้องหนีแล้วฮะอันตรายเกินไปเฮ้ยไม่มีฮาคิด้วยอุ้ยโอเคโรเจอร์จัดการเออสวยมากครับผมแล้วเราก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นแป๊บนึงครับผมรอ skill ก่อนนะฮะคือทำหน้าที่สายวิ่งที่ดีต่อไปนะผมเพราะตัวละครเราจะเป็นสายวิ่งอยู่นะผมก็ยังมีข้อดีตรงนี้อยู่นะผมแล้วก็คามุซาริเข้าไปหนึ่งทีมี instant kill ขึ้นมาผมแล้วก็ล็อกเป้าเลยฮะปักตะไคร้แต่เขาดันอมตะทันว่ะไม่เป็นไรครับตีธรรมดาเพื่อเอาเลือดก่อนนะผมแล้วมันนัวจัดเลยนะผมโอเครอ skill สองนะผมดูฮาคิเราดีๆนะผมถ้าหมดแล้วเราอย่าไปสู้เอ้ยมีฮาคิต่อเนื่องยังไงเราตักตะไคร้เอา Shanks ออกไปครับผมแต่ว่า Shanks มันอยู่ไหนไม่รู้นะฮะต้องตีตัดไฟน้องงูก่อนเลยอันดับแรกนะผมเพื่อจะได้โจมตี skill ได้ไม่มีไฟแบบนี้แต่มันเติมไฟว่ะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอา Shanks ก่อน Shanks มันมีฮาคิเพื่อน มันป่าแล้วเราก็ตีธรรมดาละกัน Shanks เดี๋ยวน้องงูมันดึงธงโอเคเราเอาเนื้อก่อนครับผมเอาเนื้อแล้วเคลือบฮาคิด่วนๆเออเดี๋ยวมันเป็นหินเราไงตีตัดอมตะครับผมโอเคไม่มีอมตะแล้วนะครับผมขามุกเข้าไปเต็มหน้าผมแตกไปแล้วก็ดึงธงเลยฮะตัวละครเรายังดึงธงไว้อยู่ไม่สนใจทั้งสิ้นนะผมน้องงูมาก็ช่างมันแล้วกันนะผมตราบใดที่ไม่ใช่กราฟมานะฮะถ้าเป็นกราฟมาเนี่ยอย่าไปดึงธงต่อนะผมเขาต่อยทีเราเราหัวแบะได้เลยนะฮะให้พยายามฉีกออกไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมถ้าเจอกราฟถ้าถ้าเราไม่มี skill นะฮะโอเคงูมาลุกขึ้นมาอย่าปักหลมดิเฮ้ยแล้วก็ปักตะไคร้ต่ออีกทีนึง instant kill ไปนะผมกราฟใกล้ตายหาจังหวะเล่นตอนจังหวะกราฟแบบนี้นะผมต้องไม่มีเกาะด้วยผมต้องดูดีๆนะฮะบางทีมันอาจจะดูยากนิดนึงนะผมเพราะขีดหลอดมันดำไงเอาติดช็อตแบบนี้ติดช็อตแบบนี้เอายังล้มอยู่อุ๊ยอะไรวะเราโดนลูกหลงเฉยเลยกราฟลุกขึ้นมาเตรียมตัวคามูสลิไปก่อนนะผมไม่รู้โดนไม่โดนนะฮะแล้วก็แทงทะลวงปิดท้ายไปเลยเอาแตกไปนะผมกราฟแตกตอนจบพอดีเลยนะผมก็จะไปที่เราสำหรับเกมแรกนะฮะ
そろそろ取りに行こうか。Onepiece。
โอเคผมอยู่เกมที่สองกันบ้างนะผมกับด่านเดดโรซ่านะครับผมคอลเซียมนั่นเองนะฮะก็สไตล์การเล่นจะคล้ายๆเดิมนะผมโฟกัสไปที่ธงก่อนนะผมแล้วก็เล่นแบบทิ้งระยะกับกราฟพอสมควรนะผมมีจังหวะค่อยเล่นกับกราฟนะผมถ้าไม่มีจังหวะก็อย่าเล่นนะฮะโอ้โหเราโดนหมัดอะไรก็ไม่รู้นะผมกาแล็กซี่ดีไวโดใส่เราปักตะไคร้นะผมแต่มันดึงธงทันแล้วก็หนีฮะถ้าเราเล่นไม่ได้ผมให้หนีเลยนะผมเพราะว่าตัวละครอย่างน้อยๆนะผมตัวละครเรามีฮาคิเนี่ยกราฟไม่สามารถที่จะล็อกเป้ามาทุบหัวเราได้นะฮะก็เล่นตามเกมไปก่อนแล้วกันนะผมดึงธงเพื่อต่อฮาคิไปนะฮะรอเจอกราฟที่ไม่มีเกาะเราค่อยหาเรื่องป่านะผมตอนนี้เขายังมีเกาะเอาเกาะหายแบบนี้คามุสลิไปสิครับผมนี่ไงแตกไปหนึ่งนะครับผมกราฟก็กราฟถ้าเกิดว่าได้คามุสลิสักทีก็น่าจะเจ็บอยู่นะครับผมแล้วก็นี่อุ้ยอุ้ยบ้าเฮ้ยหมาป่าเดียวดายวะเฮ้ยเราไปดึงธงดีกว่านะผมเอาเลือดด้วยนะผมนี่ฮะนี่ฮะมีปลามาหรือเปล่าไม่มีเราก็ดึงเลยแล้วกันนะผมนี่ไงไม่มีใครสนใจเราก็ทำหน้าที่สายวิ่งต่อไปนะผมตัวละครตัวนี้นะผมต่อให้มันจะสู้หนึ่งหนึ่งกับกราฟไม่ได้เลยนะฮะเราก็สามารถที่ทำหน้าที่สายวิ่งหรือว่าไปเล่นกับตัวละครที่เราสู้ไหวแทงทะลวงไปก่อนนะผมอ้าวโอ้โห combo คอมชอย มากับหมาไงล่ะหมาเตะกราฟหน้าสั่นเลยนะผมเดี๋ยวนะโรเจอร์มาบักตะไคร้เพื่อถ่วงเวลาไว้ก่อนนะฮะแล้วมีน้องอุตะมาด้วยโอ้โหมีแต่สีที่เราแพ้ทางนะฮะทุกตัวเป็นสีดำหมดนะผมแล้วเราจะไปเด้งเลือดกับใครเนี่ยโอเคติดบูทอยู่ปาดไปก่อนหนึ่งทีเพื่อทักทายอุตะแตกนะผมไม่มีเกาะแต่โรเจอร์มันวิ่งหน้าตั้งมาทางนี้หมายความว่าอย่างไรไม่เป็นไรครับผมมีเพื่อนคุ้มกันอยู่นะเราไม่มี skill อย่าเพิ่งไปซ่านะผมน่าจะไม่ไหวแทงทะลวงตัดเกาะไปก่อนนะผมแล้วรอซ้ำหาจังหวะก่อนโรเจอร์ instant kill แตกไปผมต้องเล่นจังหวะอย่างนี้นะแต่ว่ากราฟนี้ล้มอยู่เราก็หนีออกมาครับผมถ้ามีฮาคิกราฟจะโดดตามเรามาไม่ได้นะเองนะผมก็ค่อยๆเล่นแบบนี้ไปแล้วกันนะผมเป็นปะทะตรงๆเดี๋ยวไม่ไหวอู้มันยังมันยังจะต่อยมาอีกนะเว้ยแทงทะลวงไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็เตรียมตัวปักตะไคร้เออต้องเล่นจังหวะแบบนี้แหละครับผมสู้กับกราฟนะฮะสู้ตรงๆนี่แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ยมันมีเกาะอีกเหรอไอ้บ้านี่บังอาจมากนะผมเกาะมันทึบไงเราต้องมองดีๆไงแทงทะลวงไปก่อนนะผมเขาดอทได้ปะหนีแล้วก็ปักตะไคร้ยังอยู่อีกเหรอยังไม่ตายอีกโอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวนะผมมาลุกขึ้นมาดอทหลบมาก่อนมันล็อกไปนู่นไงแล้วก็ตีธรรมดาไปไหนล่ะครับไม่ให้หนีหรอกนะเลือดเหลือแค่นั้นเราต้องรีบปิดเกมไงจะปล่อยให้มันลอยนวลไม่ได้นะผมเดี๋ยวมันฟื้นเกาะฟื้นเลือดมาแล้วจะยุ่งเอานะโอเคจังหวะนี้ผมจะไม่เล่นเสี่ยงมากจนเกินไปผมเพราะว่าศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวละครที่เราแพ้ทางเยอะเกินไปนะผมไม่ว่าจะเป็นทั้งกราฟทั้งอุตะเลยนะผมแล้วก็หมาจาบ้าด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นแถวสองแล้วกันนะผมรอโซนหามุมเล่นแล้วกันนะผมรอจังหวะเดี๋ยวมีโอกาสค่อยแบบโดดเข้าไปทุบเข้าไปตีหรือเข้าไปฟาดเอานะครับผมหมาจาบ้าแตกไปแล้วแฉงวิ่งมาแบบนี้ติดบูทด้วยปักตะไคร้ว่าทักทายไปก่อนทีนึงนะผมเอาเกือบแต่เอาโดดมาไม่ได้ละสิเรามีฮาคิยังไงแล้วเนี่ยครับผมคือถ้าเกิดว่าเราทิ้งระยะห่างกับกราฟพอสมควรนะผมกราฟมาโดดหาเราไม่ได้นะฮะก็อาจจะลำบากนิดนึงนะผมสำหรับตัวละครกราฟนะผมแต่ถ้าเราวิ่งหน้าตั้งเข้าไปหากราฟเนี่ยบอกเลยว่าเราแตกแน่นอนนะฮะอันนี้คือไม่ควรนะผมไม่ควรอย่างยิ่งนะฮะคือถ้าเลี่ยงได้ควรเลี่ยงคามุสลิไปอีกทีเอากราฟแตกไปเราต้องเล่นจังหวะที่กราฟไม่มีเกาะยังไงล่ะนะผมก็จบไปที่ร้อยผมสังเกตที่สองนะผมเอาเรื่องจัดนะฮะ มาอยู่กับเกมที่สามกันบ้างนะผมด่านทิวเลอร์ปาร์คเลยนะผมกราฟสองตัวอีกแล้วนะครับผมโอ้โหกราฟมันจะเยอะไปไหนนะฮะเราก็ต้องทำหน้าที่เหมือนเดิมนะผมคือสายวิ่งนะผมแต่ว่าธงกลางเนี่ยมีคนไปเอาให้แล้วผมคือรุจิฝั่งเรานั่นเองผมเราก็ดึงธงสองไปก่อนแล้วก็ดูล่าลาวไปก่อนนะฮะถ้าเกิดว่ากราฟไม่มีก่อนเดี๋ยวเราค่อยเล่นหรือค่อยไปเติมแล้วกันนะผมหนีขึ้นมาแล้วเอ้ยไข่วะน่ะไข่หมาวะน่ะเดี๋ยวแทงทะลวงไปสักทีเอามันหนีไปแล้วอะเดี๋ยวขามุสลิทักโอ้ยมันไปทางบ้าจริงเชียวผมไม่ได้ตั้งใจจะเลงกราฟไอ้บ้าดิบ้าเอ้ยยาโอ้โหโอเคหมามาช่วยผมกราฟใกล้ตายเราต้องหนีนะฮะจังหวะนี้อย่าไปยืนใกล้เออเดี๋ยวมันทุบหัวเรานะผมมันจะตายได้นะผมมันมี Shanks ที่ไม่มีฮาคิเราก็เล่นเลยแล้วกันนะผมเราก็ไม่มีฮาคิเหมือนกันนะฮะมาดิ Shanks มาใครจะสู้มา โดนช็อตไปก่อนหนึ่งทีเอาสวยครับผมนี่กาสวยมากครับขามุกมาแล้วขามุกให้เน้นๆเลยครับผมหนึ่งทีครับแตกไปนะฮะแล้วหมามาแบบนี้แทงทะลวงเพื่อตัดเกาะเอาแต่มันเติมเกาะวะบักตะไคร้ทีหนึ่งเกาะหายแล้วตีธรรมดาครับผมตีธรรมดาแต่ว่าเราจะไม่ยื้อไฟมากนะผมถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวจริงเราควรหนีไปดึงธงนะผมเอามันโดดไปนู่นแล้วไงล่ะแล้ว Shanks มาแบบนี้โอเคเดี๋ยวหนีออกมาก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาโอ้โหมันยังตามมาอยู่นะผมแล้วหมาป่าเดียวดายกระโดดขึ้นมาโอเคโดดใส่เพื่อนเราเดี๋ยวเรารอโอ๊ยไม่เคยขามุกใส่เราก่อนไอ้บ้าดิเดี๋ยวเจอขามุกกลับละกันเอ้ยบ้าเอ้ยมันเตะมาได้ไงเนี่ยมันกำลังสู้กันอยู่ไม่ใช่เหรอโอเคเอากลับมาใหม่แล้วกันนะผมโอ้โหไม่คิดว่ามันจะมาปาดเราไงแทงทะลวงเพื่อเติมฮาคิไปก่อนแล้วก็ดึงธงฮะเหมือน Shanks จะวิ่งมาทางนี้ได้เลยเลือดแบบนั้นแล้วก็ปักตะไคร้ instant kill ไปก่อนหนึ่งทีผมหายไปซะแล้วก็เดินขึ้นไปเติมเพื่อนก่อนฮะมีเลือดให้เก็บด้วยแต่ว่าเราไม่ต้องเก็บก็ได้นะผมเอาแล้วกราฟไม่มีเกาะขอแทงให้เกาะแตกไปก่อนแล้วก็เตรียมตัวขามุสลิไล่หลังไปเลยเออไม่มี skill ละสิไล่ทางต่อต้านยังไงแล้วเราก็ดึงธงฮะจังหวะที่ Shanks จะเจอกับกราฟได้หรือสู้กับกราฟได้เนี่ยมันต้องเป็นจังหวะสองตลอดเลยนะผมถ้าเป็นจังหวะหนึ่งเนี่ยบางที skill สองเราสองทีเนี่ยเกาะกราฟยังไม่แตกเลยนะผมอันนี้มันโคตรอันตรายเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดมีคนทำเกาะให้แตกก่อนได้เนี่ยจะดีมากๆผมแล้วเราค่อย skill หนึ่งให้โดนนะผมแต่ถ้าเกิดว่าเรา skill หนึ่งเข้าไปแล้วติดเกาะนะผมบอกเลยว่าอันนั้นคือชิบหายแล้วควรหนีแล้วนะผมไม่ควรเล่นต่อนะผมเอาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันซ่าไอ้นี่มันซ่ารู้ไหมว่าผมเป็นใคร instant kill ยังไงเราจะมาเล่นกับ Shanks อย่างนั้นเหรออย่ามาโตนี่ไม่ควรไม่ควรเลยผมดึงธงต่อไปครับผมก็ยังคงทำหน้าที่หลักเหมือนเดิมนะผมคือการดึงธงนะต่อให้ตัวละครเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ไววุบวับเหมือนกับตัวละครอย่างรุจินะผมหรืออุตะนะผมที่มี skill ในการเคลื่อนที่ไวๆนะผมแทงทะลวงตัดเกาะแล้วก็ขาอุ้ยนี่ไอ้นี่มันทำล้มก่อนไงเราโอเคตีเพื่อนตีมันตีมันเพื่อนตีมันมันอยู่ไหนละมันตายไปแล้วยังไงล่ะตรงนั้นเป็น Shanks ขัดไหมเพื่อนแค่ขัดไว้ก็น่าจะเพียงพอขัดไว้ก็เพียงพอแล้ว นี่ไงตีเข้าไปครับตีเข้าไปโอ้โหไม่ทันนะผมแต่ว่าธงเรายังนำอยู่นะผมก็จะที่ร้อยผมสำหรับเกมที่สามนะฮะ โอเคครับผมมาอยู่เกมสุดท้ายนะผมกับด่านเกาะดำนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปพยายามประทงการนะครับผมแต่ว่าจะไม่รีบนะฮะเพราะว่าเรายังไงก็วิ่งไม่ทันโรเจอร์อยู่แล้วนะผมให้โรเจอร์ดึงไปก่อนเลยแล้วเราค่อยไปเปิดที่หลังอะไรอย่างนี้นะผมขอแทงทะลวงสักทีแล้วกันนะผมหลังดึงเสร็จนะแทงทะลวงไปก่อนอ้าวไม่โดนว่ะเรากะพลาดไปผมลงมาข้างล่างเลยฮะจังหวะนี้คือสัตว์ประหลาดเขาตีกันแล้วนะโอ้โหขึ้นไปนี่ไม่น่ารอดนะฮะเดี๋ยวรอเลยรอจังหวะเล่นแล้วเราก็ขามูสลีเข้าไปแต่ว่ามันไม่โดนเพราะมันล้มก่อนยังไงเราเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไอหมีนี่มันทำผมโดนได้ยังไงเนี่ยโดนลูกหลงเฉยเลยและประเด็นคือน้องงูมาอีกแล้วหาคิดเราหมดพอดีนะฮะไม่ควรเล่นนะผมเอามาอีกแล้วมาอีกตัวมีน้องงูสองตัวตอนที่หาคิดหมดอย่างนี้โคตรอันตรายจัดๆใจเย็นนะเพื่อนรอ cooldown แป๊บมีคนตามหลังเรามาโอเคโอเคล่วงลงมาก่อนนะผมยังได้อยู่ไงแล้วก็แทงทะลวงน้องงูไปหนึ่งทีแล้วก็ขามุสลิไปก่อนนะผมแตกไปหนึ่งนะเหลืออีกหนึ่งนะผมถึงแม้เราจะสู้กราฟไม่ได้นะผมแต่ตัวอื่นเรายังสู้ได้อยู่เอาคอร์สปักตะไคร้ instant เอาโหมันเอามาตะสวนมาชิบหายแล้วหลบมาก่อนฮะเออเตะไม่โดนละสิมาโรเจอร์มาไม่โดนเออเรียบร้อยแตกไปครับผมเหลือน้องงูอีกตัวหนึ่งยังไงล่ะตีธรรมดาครับผมเด้งเลือดก่อนเลยอันดับแรกเอาหาคิดเราหมดว่ะชิบหายแล้วโอเคกราฟมาช่วยกราฟมาช่วยเราฉีกออกมาก่อนฮะแล้วมีกราฟเกิดมาใหม่ด้วยรอเลยรอมุมเล่นก่อนฮะโดดลงมาปุ๊บหันมาแทงทะลวงแตกไปหนึ่งแล้วก็ข่าวมูสลิใส่กราฟกราฟไม่มีเกาะแล้วกราฟใกล้ตายแบบนี้ต้องเสร็จผมครับผมปักตะไคร้อีกรอบหนึ่งครับผมเก็บงานไปนะแล้วก็ดึงธงเลยครับผมอาจจะอุ้ยตกใจหมดเกือบไปแล้วไงแทงทะลวงตัดเกาะไปก่อนครับผมมาดิมาดิปักตะไคร้เอาหายไปเลยครับผมแล้วดึงธงต่อครับเราติดบูทเมื่อกี้ damage โคตรเวอร์เลยนะผมแล้วโรเจอร์กำลังสู้กับกราฟอยู่ตรงนั้นเราน่าจะดึงธงทันนะฮะน่าจะไหวถ้าไม่ใช่กราฟมานะผมน่าจะไหวอยู่โอเคได้อยู่ครับผมเฮ้ยอะไรครับเนี่ยโดนเตะเฉยชิบหายละหมีมาแล้วมากันอย่างเยอะขามุไปก่อนแต่ไม่โดนใครเลยเพราะงูมีอมตะเอาหูอีหมีมันส่งผมกลับบ้านบ้าเอ้ยกำลังจะใช้ skill ใส่เลยโอ้โหวิ่งมาแล้วมาตบเลยจะบ้าตายแล้วเริ่มวิ่งใหม่นะผม skill ก็ cooldown ใหม่ด้วยนะฮะโอ้โหมันมันทรมานตรงนี้แหละลงไปข้างล่างเลยแล้วกันนะผมฮาคิค้างไว้เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยไอ้บีอีกแล้วเหรอโอเคฮาคิหมดตอนเจอหน้ามันพอดีด้วยนะโอเคเรามาดึงธงดีแล้วกันนะผมน่าจะได้อยู่ไม่น่าจะมีใครมาเฮ้ยแต่ว่างูมาดอดหลบมายังไงแล้วมีอีกไหมมีไหมโอ้โหมีอีกมันยังไม่หมดไง skill มันจะไม่หมดใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอเครุจิช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเคสวยครับผมเราไม่โดนต่อไงขอแทงทะลวง instant kill ไปก่อนหนึ่งทีดึงไปเลยเพื่อนเดี๋ยวผมไปป่วนให้ครับผมหน้าที่เราก็ยังคงหน้าที่ป่วนแล้วก็ดึงธงอยู่นะผมบาดขาหมูอุ้ยมันมีไฟบ้าเอ้ยมันได้มาจากการเตะรุจิเมื่อกี้เออปักตะไคร้อีกทีหนึ่งต้องแตกแล้วแหละแล้วกราฟมาแบบนี้อุ้ยโดนไปหมัดเดียวโอ้โหหน้าสั่นดีนะไม่มี stack ถ้ามี stack น่าจะเลือดหนึ่งเลยนะเนี่ยแทงทะลวงไปเลยละกันโอ้โหมัน dodge ได้ชิบหายละรอเลยรอเลยรอปักตะไคร้แบบเน้นๆแบบติดบูทยังไงแล้วแตกไปซะเถอะแล้วก็ดึงธงฮะน่าจะได้แล้วผมเขาน่าจะกัดขืนอะไรไม่ได้แล้วนะผมน่าจะจบไปที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคนนั้นต่อไปก็สามารถกด subscribe ได้เลยผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน
Onepiece。
จง subscribe